สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมใน Roblox The Natural Disaster โอ้โห ตัวทุกคนแบบนี้เลยอืมอย่าเข้าไปเลยเดี๋ยวมันเป็น sandstorm อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย แต่ว่าถ้ามันเป็นสึนามิทำไงอะ เออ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 เข้าไปก่อนดีกว่า อันตราย เฮ้ย แต่มันมีที่ขึ้นปะเนี่ย เฮ้ยหาที่ขึ้นหาที่ขึ้นหาที่ขึ้นทุกคน ไม่ มันสึนามิแน่ๆแบบเนี้ย หาที่ขึ้นหาที่ขึ้นที่ขึ้นทางขึ้น บนไดทำไมที่นี่อ๋อนั่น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 ใช่บันไดปะเนี่ยโอเคเคยบันไดเราเราเราจะปีนไปไงอะปีนไม่เป็นอ่ะปีนไม่เก่งอ่ะปีนไม่เป็นอ่ะ เอิมอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย Thunderstorm ชิปเป่งละชิปเป่งละ เอิมคือจะปีนขึ้นไปไม่ไม่ปีนละหาทางอื่นหาทางอื่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยหาทางอื่นมีทางอื่นไหมมีทางอื่นไหม ทางขึ้นมีไหม อ๋ออ๋อเราไม่ขึ้นละ Thunderstorm เราอยู่ในนี้แหละ เอ้ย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 ไม่ไม่เขาบอกให้อยู่ตรงเสาเวลา Thunderstorm บอกให้อยู่ตรงเสา เรายืนยืนมีไว้ไม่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  โอเคโอเคยืนนี้ฟ้าคงไม่ตกมามั้ง เออโอ้โห เลือดดูเลือดเขาสิ ฉันจะตายอยู่แล้วช่วยฉันด้วยฮะคิงมาตินโอ้โห น่ะแกจะตายจริงๆไงคิงมาติน โอ้ฉันอยู่ตรงประตูฉันบริการอ้าวหาย หายไปไหน ตายแล้วเหรอ โหโรงเรียนที่นี่นะแบบโอ้โชคร้ายจริง ฮะเอิมไม่อยู่ด้วย มีคนไหนเพื่อนเราอีกไหม <coughs> คนไหนเพื่อนเราอีกโหนี่ยืนสุดเท่เลยนะฟอกบอย โหฉันเท่ตลอดเวลาอยู่แล้ว โหยเสียงก็โหสุดยอด โอเคโอเคโอเคเรายืนตรงนี้รอลองนี้ละ โหย เฮ้ยเฮ้ยฟ้าฟ้าจะตกไหมเนี่ยดูของหน้าประตูดิของโคตรเยอะของหน้าประตูอะ โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มแตกแล้วเริ่มแตก เราจะเป็นสวะเราจะสามารถอยู่ได้ไหม yes yes คนอยู่เต็มเลย เราสามารถอยู่ได้แล้วเราจะกดโอเคไงวะ เออเราจะกดโอเคไงอะ เคเค เคเคเลยไป เดี๋ยวรอเล่นต่อรอเล่นต่อ ไปไปดู leaderboard ก่อน เอิมใครนะ Scrop หนึ่งเก้าแปดเก้า สามารถ survive หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรอบน่าจะเล่นนานอยู่พอควรนะโห โอเคโอเคโอเคเราเริ่มละไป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 เราเข้าไปอยู่ที่สูงก่อน อยู่ที่สูงอยู่ที่สูง ที่สูงที่สูงเอิมเอิมนี่ใช่ที่สูงสุดแล้วยังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือน thunderstorm อ่ะ ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะขอหาที่สูงสูงก่อน แบบทางลงทางขึ้นอะไรง่ายๆอ่ะ มีไหมครับมีไหมครับ มันอันตรายนะครับ โอ้โห นี่สนามแข่งรถเลยเนี่ย เออ เราไม่ได้ดูแมปตอนก่อนเข้ามา เอิมเอิมเอิมอันนี้อะไรวะ เข้าไปได้ไหมโอเค ข้ามได้ เออ เออ นี่ไงน้ำ อะไรซีเคิลวอฮะ blizzard เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหาที่อุ่นๆอยู่ดีกว่า ไม่ไม่ไม่อยู่ข้างบนนี้ตายแน่ๆ ดูดิเลือดลดทีละนิดแล้วอะไปไปไปอยู่ข้างล่าง เฮ้ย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 รถฉันพังช่วยฉันด้วย เฮ้ยเฮ้ยฉันยังเอาตัวไม่รอดเลยเว้ย disaster อะไรไม่รู้ เออเออเออเฮ้ยไปนั่งบนรถนั่งด้วยนั่งด้วยนั่งไงวะ ไม่นั่งก็ได้วะ ไปไปไปอุ้ยอุ้ยเลือดจะลดละลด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 เยอะมากเลยอะ เฮ้ยตรงนี้น่าจะอุ่นเปล่าเฮ้ยเฮ้ยนาย นายตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนู้นเหรอ นายใช่เหรอเนี่ยตรงเนี้ย ไม่อุ่นเลยอ่ะ ตรงนั้นเปล่า ตรงนี้เลยค่ะ เออเออตรงนี้แหละดีดีเฮ้ย โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเลือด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 ดูเลือดอ้าวไม่นะ ดูมันตกมาต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ เอิมเธอ เธออยู่ตรงนี้นานยังเนี่ย ฉันน่าจะหานี้เจอก่อนเธอนะ เดี๋ยวฉันก็ตายสิยะ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค เรื่องเราไม่ลดเลยใช่ไหมโอ้ yeah survivor อ้าวนึกว่าจบแล้ว อ่ะไปอยู่ที่เดิมเมื่อโอ้โอ้โหอันนี้หนักอันนี้หนักโอเค อยู่ตรงนี้สบายสบาย สบายสบาย เอาเธอเธอเธอไปไหนแล้วอะเธอ เธอตรงนี้ก็ยังได้นะ โอเคโอเคโอเค สุดยอดเราเป็นคน survivor โอเค อันต่อไปจะ survive ได้หรือเปล่าจาก natural disaster ต่างๆ เออดูดูเลือดดูเลือดแต่ละคน เลือดนายนี่น้อยเนี่ย โอ้โห ตัวนายก็ดำมากเลยอ่ะ แล้วดูมือนายอีกดิ แปลกแปลก เออเออเออ โอเค high school เอิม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 เข้าห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียน เอ้ย อันนี้ด่านนี้น่าจะเป็น sandstorm ไม่แน่ใจ น่าจะใช่ sandstorm sandstorm ไม่ชอบ storm เลยอ่ะ ไม่เอา storm นะ เฮ้ยเพื่อนๆไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้โห เดินขึ้นไปบนนั้น โดดไงครับ โดดไงครับ ไม่โดดละไม่โดดละ เฮ้ยพวกนายหาที่ดีๆเลยสิ ขึ้นไปข้างบนนะอ่ะขึ้นได้เฉยเลย อ๋อฉันก็ขึ้นได้นะ ใส่สเท่เชีย โอเคโอเคโอเคดูเวลาดูเวลาโรงเรียนหน่อย ฮะอะไรอ่ะ flash flood flash flood โอเคโอเคโอเค น้ำท่วมน้ำท่วม เราอยู่ข้างบนนี้ปลอดภัย ไม่แน่นอน <laughs> น่าจะปลอดภัยอยู่เลยน่าจะปลอดภัยอยู่เลยเฮ้ยมีทางขึ้นไปกว่านี้อีกไหม เฮ้ยน่าจะมีนะ ทางขึ้น น้ำท่วมมาแล้วไง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเราเราเราต้องขึ้นเราไม่น่าลงมาเลยเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เอิมเอิมเอิมพวกพวกนายที่ฉันให้ฉันอยู่ด้วยโอเคโอเคโอ้โหพวกนายแม่งใจร้ายอ่ะ ฉันพูดจริงเนี่ยพวกนายแม่งใจร้ายอ่ะผลักฉันตกอ่ะโอ้ย พวกนายผลักฉันตกฉันตายเลยฉันอุตส่าห์เป็น survivor ทั้งสองครั้งฉันนี่ฉันตายเลย นายใจร้ายจริง เฮ้ยวิ่งเล่นตรงนี้ก็ได้วะ เฮ้ยยายา เออ นี่เอล survivor เอ้ยคราวนี้ survivor น้อยจัง shocking Patrick สิบสอง โซมิงอ้าวอ่านไม่จบเลยอ่านได้คนเดียวเอง โอเคเดี๋ยวเรา เล่น Survivor ต่อไปอันสุดท้ายแล้วกันนะ อืมตอนนี้เลือดเราก็เออเหลือเยอะอยู่ Surf Center ฮะที่เซิร์ฟเหรอโอ้โหนี่เป็นชายหาดหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยคนเต็มชายหาดเลย แล้วขึ้นที่สูงๆดีกว่าเดี๋ยวเป็น flash flood อีก ไม่น่าลงเลยครับที่แล้วไม่ลงน่าจะรอด แล้วนั่นเรา เอ่อ มีพ่อค้าที่นี่ไหมอยากซื้อที่เซิร์ฟสักอันหนึ่งเผื่อ flash flood มาจะได้เซิร์ฟหนีอ่ะ โหไม่มีเลยเหรอขายหน่อยสิขายหน่อย อืมขายหน่อยสิอยากได้โอ้เอาสีเขียวแล้วกันเอาไม่มีใครขายเลยไม่มีใครสนใจเลย นี่นายนายเคยเล่นเซิร์ฟไหม ไม่คุยด้วยอีกแล้วเออไปก็ได้ โอเคโอเคโอเครอ flood รอ natural disaster มาหวังว่าจะไม่ใช่ meteoroid เฮ้ยตรงนั้นก็สูงใช้ได้อะไรอะ volcanic eruption ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วเขาบอกว่าให้อยู่ไปอยู่ ล่างๆ volcanic eruption มาเชียวนะ เอิมเอิมเราจะรอดไหมเนี่ย อืมโอเคโอเค ตอนนี้น่าจะรอดน่าจะรอด เออโอเคโอเค นี่โอ้พวกนายพวกนายฉันไปด้วยห้องนี้น่าจะดี เออดีจริงแหละดีจริงของเขาดีจริง เฮ้ยห้องเขาทำให้ safe จริงอะ safe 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 จริงอะไรจริงไอ้ตรงนี้ surf center ไม่ใช่เหรอไม่น่ามีภูเขาเนี่ย จากที่ดูไม่น่ามีนี่หว่าแบบ แล้วภูเขาไฟระเบิดจากไหนอะอยู่ดีก็ระเบิดตูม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 ใช่ไหม ไหนไปดูดิ เอาไปดูดิ โอ้โห โอ้โห นาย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 อย่าบังสิ โอ้โห ดูดูดู ดูข้างนอก ดูข้างนอก เฮ้ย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 เมื่อกี้เห็นอะไรไหมอะสีเป็นแสงมาเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกแล้วไม่ จะตก จะตก เออ เอียง เอียง มีเอียง โอ้โห มีเอียง ติดกับผนังเนาะ มีเอียงตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเรือ เรือแตกเหรอนะ นั่นเรือแตกเหรอครับ วันนี้เรือแตกนะ เออ นี่คืออะไร ทำมือแบบนี้คืออะไรนะนาย คอยพระเจ้าประทานชีวิตใหม่เหรอ Oh yeah survivor อ้าว เมื่อกี้เราตายเหรอเนี่ย นี่เราตายเหรอ อ๋อ นั่นภูเขาไฟ อ้าว ก็ไม่เห็นมีคนอยู่นี่ เรา เราชื่ออะไรอ่ะ เอิมเราชื่อ เราชื่อเกต เกตห้าหก อ้าว เราตาย เฮ้ยหรือเราสบาย โอเค ไม่เป็นไร ช่างเถอะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ได้ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ